แพนด้า แม่มีของฝาก ดูดูทุกคนยังไม่เปิดประตูบ้านเลยนะดู ไอ้ซานต้า ดูซานต้าทุกคนอ่ะเดี๋ยวเปิดประตูบ้านแล้ว ไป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 ดูดูซานต้า ไอ้ของฝากมีของฝากอ่ะเอาเอามีของฝากอีกแล้วครับ ซานต้าอย่าพึ่งลูก <laughs> พี่ด้า พี่ด้าก็อย่าพึ่งสิลูก โอ้ย เอาไหมเอาไหม เอาป่ะ เอาบอกแม่ก่อนเอาไหมโอ้พี่ม้าได้ยินเสียงพี่ม้า ดูนะ พี่ด้าโคตรชอบเลยนะคะทุกคนดู จะชอบอะไรขนาดนั้นลูก จ้าบลงมาเอาเดี๋ยวแม่วางเดี๋ยวแม่วาง ทุกคนดูหัวสั่นเลย เอาแม่วางแล้วแม่วางแล้วเอาให้จ๊าบกินด้วยน้องที่กับก๋วยจั๊บอยู่ใกล้ๆกันลูกแล้ว มาเท่าไหร่ก็ไม่พอค่ะต้นไผ่แม่อยากจะปลูก ให้เยอะๆเลยเด็กๆชอบมากเลยค่ะเหลือกันแค่นี้แล้วนะคะ สวัสดีนะคะทุกคนอ่ะปล่อยให้เด็กๆกิน ของโปรดของโปรด